สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะมังคุดออกมากนะคะเพื่อนๆซื้อมารับประทานแล้วเพื่อนๆเก็บเปลือกไว้นะคะเพราะว่าเปลือกมีประโยชน์มากนะคะวันนี้ป้าหมูจะมาพาทำสบู่เหลวอาบน้ำมังคุดกันนะมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะเปลือกมังคุดนะคะที่เรา ทานเสร็จแล้วนะเราจะเอาขั้วสีเขียวออกนะคะเอาแต่เปลือกแบบนี้ไว้แล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคะผึ่งให้แห้งแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอามาต้มนะคะ เราจะต้มเปลือกมังคุดแบบนี้นะคะ ไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้มจนเปื่อยนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆนะคะแล้วก็รอให้น้ำต้มเปลือกมังคุดเย็นก่อนนะคะถึงมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราต้มมังคุดนะคะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะแล้วก็น้ำมันก็เริ่มเย็นแล้วนะคะป้าหมูก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ วันนี้นะคะเราใช้สาร AD25 นะคะในการ ทำครีมอาบน้ำของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้500 กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะชั่งเลยนะ มีสารเพิ่มฟองนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้กลิ่นน้ำนมข้าวนะ แล้วก็ผงข้นนะคะหรือว่าเกลือนะคะถ้าใครไม่มีก็ใช้เกลือแกงนะคะที่ละเอียดแบบนี้นะชมพูนะคะในการช่วยเพิ่มสีสันให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆต้องเตรียมกระมังใบใหญ่แบบนี้นะคะในการผสม เดี๋ยวเราจะชั่ง ตัวหัวเชื้อนี้นะคะ500ค่ะเราก็เทหัวเชื้อ AD25 ไป300 กรัมแล้วนะคะ ป้าหมูก็จะใส่ สารเพิ่มฟองไปอีกนะคะประมาณ10 กรัมนะคะ นี่นะคะ เราเติมสารเพิ่มฟองไป10 กรัมนะ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะไปเล็กน้อยนะ ป้าหมูเติมกลิ่น น้ำนมข้าวนะคะอันนี้เราจะเติมสุดท้ายเลยนะ เดี๋ยวเราใช้ตะกร้อนะคะตีส่วนผสมนะ เดี๋ยวป้าหมูจะเติมน้ำสะอาดไปเล็กน้อยนะคะเพื่อผสมให้เขาเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะ ผงข้นนะคะหรือเกลือนะคะ เพื่อเพิ่มความข้นหนืดให้กับครีมอาบน้ำของเรานะคะใส่ลงไปเลยป้าหมูใช้50กรัมนะ เดี๋ยวเราจะกรอง น้ำต้มมังคุดเรานะคะเราจะใช้แต่น้ำนะ กรองลงไปเลยนะคะ พอเราเติม น้ำมังคุดที่เราต้มนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆสีสวยมากเลย ป้าหมูจะเติม สารกันเสียนะคะลงไปประมาณ1/4ช้อนชาเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงกรัมนะคะเพื่อนๆ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ น้ำนมข้าวนะคะลงไป ประมาณ1ฝาเล็กนี่นะคะ นี่นะคะและนี่คือสีผสมอาหารนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะคะเราจะหยดเล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มสีสันให้เขานะ เพื่อนๆต้องใส่ทีละน้อยก่อนนะคะไม่งั้นสีมันเข้มแล้วมันจะแก้ยากนะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สบู่เหลวอาบน้ำมังคุดของเรานะคะเราจะรอให้ฟองยุบก่อนนะคะแล้วก็จะมาตักเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้นะคะ สบู่เหลวอาบน้ำมังคุดของเราก็ฟองก็เริ่มยุบไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้งานกันเลยนะ เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ ภาชนะไว้ใช้งานกันได้เลยนะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสบู่อาบน้ำเปลือกมังคุดของป้าหมูนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเปลือกมังคุดนะคะมีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบของผิวหนังนะคะและป้าหมูก็ยังเพิ่มน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อความชุ่มชื้นของผิวมากยิ่งขึ้นนะคะป้าหมูลองใช้แล้วนะคะใช้ดีมากเลยนะคะฟองก็เยอะนะคะเพราะว่าป้าหมูใช้สารเพิ่มฟองช่วยนะคะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลยนะ ค่ะเราก็ได้สบู่เหลวอาบน้ำกลิ่นหอมๆมาใช้นะคะไม่ต้องไปเสียเงินซื้อราคาแพงๆนะเพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ป้าหมูด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าหมูนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ